สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมกเช่นเคยนะคะ กับช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel ค่ะ วันนี้แม่หมกก็มีเคล็ดลับดีๆ มาแชร์ให้เพื่อนๆชมนะคะ วันนี้แม่หมกจะพาเพื่อนๆไปแก้ปัญหา มดค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ฝนตกชุกนะคะ ติดต่อกันสี่วันห้าวันนะคะเพื่อนๆ นี่ศัตรูพืชของเราก็เริ่มจะมารบกวนแล้วนะคะ มดจ้า เยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ จะทำให้เกิดเพลี้ยไฟไรแดง เกิดจากมดมารบกวนของศัตรูพืชมารบกวนของเรานะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ แม่หมูก็จะพาเพื่อนๆ มาหาวิธีจัดการมดพร้อมกันเลย นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เกือบทุกต้นเลยนะคะ เกือบทุกกอ เกือบทุกกระถางเลยนี่ มาแล้วจ้า เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ท่านผู้ชมที่น่ารักนะคะ มาดูวิธีไล่มดออกจากบอนสี หรือว่าต้นไม้ชนิดอื่นนะคะ วิธีนี้ก็ไล่ได้เช่นกันนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้มงคล บอนสี พืชผักสวนครัว ใช้ได้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆ สูตรนี้นะคะ วันนี้แม่หมกก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้เลย เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง เร่งรากเร่งการเจริญเติบโต ใบใหญ่ใบโตให้แก่บอนสีของเรานะคะ ไล่มดไล่แมลง ด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ ในน้ำยาล้างจานก็จะมีสารจับใบ ไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยค่ะ เพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งของเรานะคะ พริกป่นค่ะเพื่อนๆ พริกป่นในครัวเรือนของเรานี่แหละค่ะ เพราะว่าในพริกป่นก็จะมีความเผ็ดแสบร้อน มดหนอนแมลง มาเจอสิ่งนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะหนีกระเจิงเลยจ้า มาดูวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้แม่มกก็เตรียมน้ำเปล่ามา ประมาณลิตรเดียวค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หมกจะพาเพื่อนๆฉีดพ่นทางใบนะคะ ฉีดพ่นลำต้น มาจ้า อย่างแรกเลยนะคะ น้ำยาล้างจานเราไม่ต้องใส่เยอะค่ะเพื่อนๆ ประมาณหนึ่งช้อนชาต่อมานะคะ เครื่องดื่มชูกำลัง ใบใหญ่ใบโต ลำต้นแข็งแรง ด้วยสิ่งนี้เลยจ้า หนึ่งฝาค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยสิ่งนี้เลยนะคะ พริกป่นค่ะ แม่หมกก็จะพาเพื่อนๆใส่ประมาณประมาณนี้นะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆใส่ไปเลย นี่แหละจ้า เราจะไปจัดการมดนอนแมลงเพลี้ยไฟไรแดงด้วยกันด้วยสิ่งนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลย ไม่ได้โหดนะจ๊ะ แต่มารบกวนพืชผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับบอนสีของเรา เราก็จะจัดการพร้อมกันด้วยสูตรนี้กันเลยค่ะเพื่อนๆ ป๊อกกี้จ้า วันนี้เราจะไปฉีดพ่น มีที่กรองเลยนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะกรองเศษพริกป่นนะคะ ไม่ให้ไปอุดตันป๊อกกี้ของเรานะคะ ได้น้ำปุ๋ยของเราแล้วเราก็กรองเลยจ้าได้แล้วจ้า ได้น้ำปุ๋ย โอ้ย ค่ะเพื่อนๆ ได้น้ำปุ๋ยของเราแล้วนะคะ ก็จะนำไป ฉีดพ่นลำต้นไล่มดไล่แมลงเพลี้ยไฟไรแดงด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ ตามแม่หมกไปจัดการ ตัวร้ายมารบกวนพืชผักของเราเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปดูวิธีใช้พร้อมกันเลยจ้า นี่จ้ากำลังจะเป็นเพลี้ยเลยนะคะ นี่นี่ตามโคนลำต้นแบบนี้นะคะ นี่ดำๆนี่เลยจ้ะเพื่อนๆ จัดการไปเลยนะคะฉีดตามโคนลำต้นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้ะฉีดไปเลย ค่ะเคล็ดลับดีๆวันนี้ของแม่หมกก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า